นี่ครับ เราก็ได้ล้อนำใหม่มาแล้วครับ
ล้อนำคืออะไร
อ๋อ ล้อนำโซ่นะเนาะ อ้าว ใส่ครับ ยืนดูอะไรครับ โชว์มือจะแกเปียเนี่ยเลย ฮะ เนี่ย โดยจะบ้านกุนเซอร์นี่เนาะ ได้นี่เนาะ มันดัดจัดบีเลย
มันเดิด พูดภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ภาษาอิตาลีครับ
ชาวยูทูบฟังไม่รู้เรื่อง พูดภาษาอะไร
ผู้อื่นก็มีหลายคนอยู่ที่ฟังรู้เรื่องอะ
เตียง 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 เตียงหามาค้างกันยัง
ไม่เห็นนะ หรือดะ
โน่ ไม่แน่โน่ เตรียมแป๊บเลยเถอะ
มันดูสังกัดเนี่ย
ฉีกเลยมันระเบิดเอง
เนี่ยครับ ได้ส่ำนี้สิบ่หลับบ่นอนเลยนี่
ยังคายน้ำ
นะ นี่ก็ช่างจำเป็นนะครับ
ช่างไม่ได้จำเป็นอะไรช่วงนี้
ทำหน้าให้มันมันๆ หน่อย
แป๊บนึง
ต้องใส่ล้อดำโตน่ะ
ទីมันជួយមូលគីណូ ចាប់គីទេ
ជួយណូស្គីមប៉ុន
จะมือเธอ
ស្កត់ក្លាប់យ៉ា ស្ដាយនំត្រូ ត្រូមិនសើចបាក់ធ្មេញនោះអា
ว่าบะ
จันอดว่าไม่บะนะครับ ว่าแต่เขาพูดภาษาอะไรเจ้าของเนี่ย พลิกเด้
คุณหรุย
โอ้ย ลือเตงไง
จันอดว่าធ្ងន់เลย แปลว่าหนักไหม โอ้ หนักเหรอ
เราในวิ่ง นี่
เถียงกันแล้วครับ
โอ้ยนู่นนะ
ซากเวียนนมดะซากเลย ฮะ ทั้งหมด นี่ไหม
บนในหน้าในหลังวะ ยกอันนู้นหัน
เหมือนกันบ่
เด็กเนี่ย
เหมือนกัน
อาจารย์เหมือนกันไหมฮะ
อีตาแต่ยังนา
อย่างล่าง
เบอร์ตัวนี้
ทวนรอย
บ่
ตี
ตายกินนัด ตายสินัด
หนึ่งสอง วิล
งาสมัยมัดเด็กน้อยมัดเตี้ยนเลงหลังนี่
วิล
คุณโอ้
ป่าสมัยเกิดวัยรุ่นตอนน้องของอย่างนี้เป็นไงลึกบ่
ความ
นี่
จ้าเจ๊
จ้าเฮ้ย
จ้าบ้านลื่นเลย
โอ้ย
งบใส่เอ๊ะจ้ะ
เงือบเธอระบาลเลย
รอง
จำไงจ้ามันใจเงือบจ้ะหนู
หนึ่งสอง
ว้า
หนึ่งสอง
เก็บได้นั่นน่ะ
เก็บได้นะยังไง
ว่าแต่สัวเห็นหนีบมือเหรียญ
ไว้รู้ใจจะได้ ของ
ถ้าได้ขนาดนี้จานอดจะไม่ไปไหนเลย
อยู่แต่กับสระน้ำ
อาพับนั่น
คุมอยู่โจ้
อี
หนูจุดจุดเจอตู้
ข้างใน
มันจะอีนานูเวนูซีนเวนู
สีขนมขนมเลย
ដាក់ហើយទេទីអាយ៉ាងនៅរបូតចេញមកនោះណា ติดลูกรูติด
มันมีลมเนี่ย
ណោះហើយ
อยู่แบบหน่อยเนาะ อยู่อันนู้นใจไหม
ណោះហើយថា អោគីបគីបដៃ
ได้มันไอ้จิต
ដៃចូលហ្នឹង ไปโจ้บ้านปะน้องหมด ก็ไปตุดันเนาะ
ดูจารบีใจเลย
เห็นไหม
ไม่จาระบีมันอยู่ในนี่แหละมันต้องถอยหลังได้
อู้หนูหาย
ฮะ
โอ้ เจ็บเจอปิดจริงเลย
จาระบีมันอยู่ในรู
รู้ไหนรู้เนี่ย
เนี่ยรูแกนเนี่ย
อ๋อแล้วในหัวอัดจระบีล่ะ
ลุง
จะยามพิษเจ๊งมั้ง
อ๋อนี่หัวอัดเต้ ทำไงมันเยอะชื่อพรม ไปชื่อจะรวนเนาะ นี่มันเป็นรวนแต่มันได้นี่
ได้ จับโรย เฮ้ย นี่หนอเอ้า ได้ดู คุยแม่ยังไง
ครับพ่อลูกเริ่มเถียงกันแล้วครับ โอ้มีแฟบโบกควาวนี่
ไปชาร์จเฮ้ย ไหนไปฟังอันนี้
เออก็ไม่เบอร์เออพุงท้ายนู่น น่าเลย นะ
ทำไมเย่
โอ้ย
โอ้ แบบเอ็นเนี่ยคุย
โอ้ยเต้กูซื้อ
คุยหน่อยจัง จิ
อุตโรชายเลยลูกครู เฮ้ย
แล้วเปิดเพลงนั้นฟังเลย
นี่ก็เป็นสภาพรถแต่ละคันครับ วิ่งขี้ตม จานอดแทงนะครับ เมียนรวนปีแต่เมียนได้
ผมไม่ทราบ
ปาดงูจึก
โอ้
ไอ้นี่เราตำรวจไทยอะ
ดีดเนาะ
น้อง โมเตียงโชว์อะไรที่น้อง
บะเตียนเจ้บะดะโลนำบะดะซูวิง
เลยดิ ไม่ ไอ้หมอนแม่งดิกไปมา
มันฉีกแหมน่ะมันฉีก
จานอดมัวแต่ทำอะไรเลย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 ครับ คิดหาทางออกยังไม่ได้จะทำยังไงนี่ อย่าไปเห็ดแห้ง เอาใจเนี่ยตัน พอหยุดบานเลย
โอ้ย ไปดักแม่ง ยอมตึ
เรามาวะเออ
เปรมูเปรมน้องมันก็เลยว่า ตุเย่ โอเคเลย
โยตึงเนาะ
ทำอะไร มา
อเล็กซ์จวด
สตินน้องเฮาเฮาหมด
กนุ่งใหญ่เมาเฮา
ฮิชิกห่วย
โจงเงี้ย
ไอ้เบอร์ช่อง
พอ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 
เบอร์ช่องอย่างกี้เร็วเลย
วิลหองได้วิลลอยตรอยอนุหอง
วิ่งเลยโคลนนะขอตราตัว
เนี่ยครับใส่
ตรา
โอ้เละเว้ยเนี่ยครับจานอดจะหาวิธีแย่รูแล้วครับ
ไทยจุลยน
โจลเฮ้ย โจลเบอร์แต่อาลงนี่เมนูนี่
บาลีบาลี
อืม
เออจะใช่นะ
ก็ไม่เซ่
นี่สลิงนี่
เอาสลิงเอาสลิงก็เอาเลย
เหลว
เอาตัวมันลิงจะออกของมือนะขึ้น
เหลวเร็ว ว่าบอลเจียนน่ะ จิ๋ว โอ้ นู่นโยมาเราไทยนู่นวันนั้น